วันนี้นะคะครูธัญก็จะมาสอนเคล็ดลับแก้ปัญหาบวมบาน โดยที่เราไม่ต้องจ่ายแพงเพราะต้นทุนที่เราทำก็คือ 2 มือของเรา แล้วก็กัวซานี่แหละค่ะก่อนที่เราจะเริ่มต้น เราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อย และขณะการเดนน้ำเหลืองนะคะ คุณห้ามที่จะใช้มือเดนเปล่าๆ เพราะว่าผิวคุณอาจเกิดการเบลอการแดง การอักเสบ การถลอกได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณควรมีมอยเจอไรเซอร์หรือน้ำมันที่เป็นตัวหล่อลื่น ซึ่งเวลาที่ครูธัญทำเนี่ย ส่วนใหญ่ครูธัญก็จะใช้น้ำมันมารุมเนาะ หรือว่าบางทีเนี่ยครูธัญก็ใช้ ตัวมอยเจอไรเซอร์ซึ่งมอยเจอไรเซอร์ที่ครูธัญใช้ก็จะใช้เป็น Firming Mask นะคะ ตัว Firming Mask ตัวนี้ก็จะใช้ดี ครูก็จะใช้ตัว Firming Mask ทาทั่วคอ หลังจากนั้น ขูดตรงคอ 2 3 4 ถ้าเราจะกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองเพิ่มก็ช่วงนี้ได้ ถ้าเวลาคุณทำตรงนี้จะรู้สึกสบายมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแอ่งต่อมน้ำเหลืองนะคะ มาเสร็จปุ๊บนะ ใช้ตรงส่วนนี้ คนที่มีปัญหาเรื่องร่องก็เก็บร่องนะคะเก็บไปเลย อย่าไปเบี้ยวหน้า อย่าไปเกร็งหน้านะ ถ้ายิ่งเบี้ยวหน้า ถ้ายิ่งเกร็งหน้านี่ กล้ามเนื้อมันจะยิ่งเกร็ง พอกล้ามเนื้อมันจะยิ่งเกร็ง แทนที่ว่าริ้วรอยเราจะลดเลือน มันจะกลับกลายเป็นเพิ่มริ้วรอยบนใบหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใช้สันมือรีด ตรงฝั่งด้านนี้ค่ะ มันจะจับเข้ามุมพอดีเห็นไหม คราวนี้นะคะ มาที่ถุงใต้ตาของเรา เราใช้บริเวณตรงส่วนนี้ที่เป็นแท่งตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นเบ้าโครงกระดูกตา เกลี่ยบริเวณเบ้าโครงกระดูกตา บางคนเนี่ยถ้าแบบล้อไปเนี่ยมันจะรู้สึกติดๆขูดได้ ขูดเบาๆ และการมองเห็นเนี่ยจะชัดเจนมาก สายตาที่ฝ้าฟางเนี่ยมองแล้วจะชัดเจนขึ้น ค่อยๆนะคะ เลาะตรงช่วงเบ้าโครงกระดูกตานะ สังเกตเวลาครูทำนะคะ ครูจะไม่จิกเข้าไปในตาเนาะเวลาที่คุณรีดนะคะ รีดไปที่สุดไหล่ผม หัวตาหางตาออกขมับสุดไหล่ผม เพียงแค่นี้นะคะ ท่านไหนที่อยากจะเรียนกัวซา ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคการกัวซาบนใบหน้า ถ้าคุณไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการนวดหน้ามาก่อนเลย คุณไม่ต้องกังวล เพราะครูธัญมีทีมงานมืออาชีพ ที่สอนแบบประกบตัวเหมือนสิงร่างคุณเลยค่ะ สอนให้คุณรู้ลึกรู้จริงรู้ถึงน้ำหนักจริงๆนะคะ จนเห็นผลลัพธ์นะ คอร์สเรียนกัวซาทางออนไลน์ ให้คุณได้เรียนรู้เทคนิค ให้คุณรู้ทุกขั้นตอนทำกันจนคุณเห็นผลลัพธ์ครูบอกเลยว่าเทคนิคที่ครูสอนไม่มีที่อื่นสอนแน่นอนค่ะ ลูกศิษย์ของครูหลายคนที่เรียนจบไปแล้วออกไปสร้างรายรับได้ทันที บางคนนะคะ ลูกค้าจองคิวตั้งแต่ยังไม่ทันเรียนจบเลยด้วยซ้ำถ้าคุณอยากใช้2มือของคุณในการสร้างรายรับมาเลยค่ะ มาเรียนนวดหน้ากับครูธัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ครูไว้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆ ที่ครูจะมาแชร์ ทั้งเคล็ดลับขั้นตอนในการทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็เคล็ดลับที่ทำให้คุณสวยขึ้น
กด See first ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์